เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด และความทุกข์เดือดร้อนของประชาชน ตามโครงการ ชุมชนบำบัดอย่างยั่งยืน
ติดพิษภัยร้ายหนักตำรวจไทยไม่มีหยุดพัก จัดหนักปราบปรามได้ครบวงจร
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
หนังสือด่วนเข้ามานะคะในเรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มผู้สูงอายุเป็นการ
อย่างเพราะหน่วยงานราชการหลายๆหน่วยงานได้มารวมกันอยู่ที่นี่
แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งนะว่ากระทรวงสาธารณสุขจริงๆเนี่ยเรา เรารับผิดชอบในเรื่องของสุขภาพของคนนะตั้งแต่ยังไม่เกิดนะตั้งแต่คุณแม่ตั้งครรภ์จนถึงตายถึงเสียชีวิต
ครับ เกิดพิษภัยมากมายถ้าถ้าติดตามข่าวสาร ก็จะเห็นว่าลูกหลานของเราตอนนี้หลงเข้าไปแล้ว
ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านราหุลเนี่ยรับทราบโครงการนี้แล้วนะครับ
หลับหรือตื่น ขอยืนเคียงข้างอย่างครบวงจร
รุ่งเจริญกิจนะครับ
กายและใจที่ได้เพื่อชาติประกาศ
วันนี้นะครับ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานของเจ้าที่ตำรวจร่วมครับต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีเป็นอย่างสูงนะครับ
และขวาครับ
ปณิธานชุมชนยั่งยืนนานชาวไทยสุขสำราญ ปณิธานตำรวจไทย
ลำดับต่อไป
ตำรวจไทยใส่ใจแก้ไขปัญหาชาติการยุทธศาสตร์ชุมชน
ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญ
ยืนประชาชนหลับหรือตื่น
ด้านหน้า หน้าอกก็ได้หน้าอกกัน
ขอทุกฝ่ายเลยนะครับที่เข้ามาร่วมในงานนี้ขอขอภาพทั้งหมดเลยครับ
โครงการ ผู้ดูแลแก้ไข ยาเสพติดพิษภัยร้ายหนักตำรวจไทยไม่มีหยุดพัก
พ่อแม่พี่น้องยังไม่กลับนะครับเดี๋ยวจะมี
จัดหนักปราบปรามได้ครบวงจร
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทย กายและใจพลีได้เพื่อชาติ ประกาศฟูฟ้าจากทอชุมชนสร้างความเข้มแข็งอดทน เพื่อให้ชุมชนยั่งยืน